โปรเจกต์จบแล้วเว้ย ทำโปรเจกต์จบแล้วเดี๋ยวเวลาเล่นเกมโอ้โห
歳月のタイタン
<laughs> ย้อนอย่างนี้อย่าย้อนให้กูเลยกูขอร้อง
オロニクスの作。
โอ้โห ดูจุดที่มันเริ่ม
頭の回転も早まり、
อืม ทำไมเจ๊ปักธงวะ
結果本を読む効率も上がったのです。
จะปักธงกันทุกคนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเมม ถ้าบอกว่ากูได้ขึ้นสวรรค์นี่คือกูตายนะเมม ผมยังไม่อยากตาย โอ้โห มัน มันชง มันชงให้กูไปตาย
め
<laughs> ท่านเหรอพอเมมก็ต้องใช้คำว่าท่านหนึ่งด้วยสิทำไมใช้คำว่าตัวหนึ่งล่ะปะโถ นั่นแหละจริงๆอย่างนี้ เนี่ยถ้าสอนท่านโปรดเข้าไปข้างหน้า
二人はこちらへ。
<laughs> เมินเหรอ ว้าวเหลืออีกหลายตัวเลยนะฮะ อ้าวหนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยเอ้ยโมชิโมชิ
もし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 。
เออท่านแม่คือใครอยากรู้ อ่ะไม่รู้เรื่องอีกแล้วอ๋อ อ้าวกูไม่รู้เรื่องอีกแล้วโอ้ยมันคุยกันยากจริงๆเว้ย
汝に
แค่ลงมาที่นี่นี่กูตายแล้วเหรอเนี่ยว้าว
命を捨てていたの。
เออก็รู้ว่ามันจะพังก็เอามาส
オーパロス、
ิ อ้าวสุดท้ายก็มอบอยู่ดีนี่ว่ะพูดมากจริงโว้ย
世の力、世界、
ถ้าเจ้าต้องการกอบกู้ก็ต้องนำอนาคตที่เจ้าถูกช่วงชิงไปกลับคืนมา
奪われた未来、取り戻す
แม้จะหมายความว่าเจ้าต้องหลอกลวงความตายก็ตาม
なら挑むがいい。
ต้องท้าทาย หัดนิลการและนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าเราถึงทำไมถึงมี
実施固く絡ませ。
quest ของน้องไลซ์มานะ ก่อนยามประตูที่สิบห้าจะมาถึงจงไปชิงเอาอนาคตของเจ้ากลับคืนมา นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของกาลเวลา
ニカドリーの矛先に貫かれた俺たちの車両が深
อ๋อถุยคดอแทงทะลุ อันนี้กูตายแล้วจริงๆนี่หว่า
なんとかお前を外まで運び出し、
โอ้ my god ก็ว่าอยู่ทำไมถึงแตะตัวน้องแคสได้
残ったわずかな力で止血はしたんだが。
อืม โอ้ my god กลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ที่ไม่รู้จักโชยเข้าโพรงจมูก โอ้โห เออรู้สึกโดนตกเออ สัมผัสผมอีกเยอะสิครับสัมผัสผมเลยสัมผัสผมอีกสัมผัสผมเยอะๆไปเลย
聖者に触れるのは初めてです。不快な思いをさせてしまうかもしれませんが、
ในตอนที่กูในตอนที่ยังสัมผัสได้
許
โอ้ท่านอาจารย์ช่างลึกซึ้งจริงๆเกี่ยวกับความตายและการดับสูญอืมลึกซึ้งจริงๆกูไม่รู้เรื่องเลยเฮีย
どちらの尺度においても段違いな規模の存在です。そのため。
โอ้ cutscene มาได้ไงเฮ้ยมันมาเร็วจังวะ What the fuck วิธีการขึ้นไปบนยอดเขาอรุณเมฆาของมึงนี่คือโอ้โห มันมาเท่ไปแล้ว เราจะไปยังไงนะ
を受けられるとでも思っているのか。
คนแก่ไหมสงสัยคนแก่แถวนี้อยากโดนเตะปากว่ะจริงๆ พี่อเน็กซ่ากูก็ปากแซบจริงๆ
哀れむべきかわからなくなりますね。
แม่
私。
<laughs> อะไรนะ
大地獣のぬいぐるみを抱かなければね。
เจ็ดนักปราชญ์ตะกอตุ๊กตา What the hell
十分でしょう。そして二度 と
ว้าว Full Metal Alchemist
死者。
เชียร์มึงเสียดวงตาไปข้างหนึ่งแต่มึง
ほう、その熱い眼帯の下に。
ใช้ปืน โอ้โคตรแม่นเลย
黄金兵たちが戦争を望むのなら、
อ่ะอยู่ๆก็จะเกิดสงครามภายในซะงั้นแหละ
こちらも戦争で応えるだけだのか。
โอ้ชิหายแล้ว แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามึงจะไม่ใช้พลังของไททันในการกดขี่ประชาชน
全ては次の民会次第。
れるのも
ทำไมรู้สึกว่า
反対されるのも
ยิ่งเล่นไอ้เมืองนี้มันยิ่งไม่น่าปกป้องเท่า
当たり前のことです。
ไอ้คนที่พูดอย่างเงี้ยไม่เคยน่าเชื่อถืออะแม่งเอ้ย
都市もろとも灰になり、無辜の民。
ทำไมไปเห็นเรื่องอดีตแล้วนะนะ
オーノースさん、
เอ้านี่น้องแคทเหรอ
それにカリプソー先生。
天皇を受け継ぐ席を追っているというの。
เจ้าสองคนเหรอ ทำไมมีสองคนล่ะ
タイタンに取って代わり。
หลอมรวมกลืนวิญญาณและมาแทนที่ อืมแล้วเหมือนว่าทฤษฎีจะได้รับการพิสูจน์ซะด้วย
人類も神剣を積める可能性があると解いたんです。
ว่าไททันที่เป็นก็คือมนุษย์ที่ได้รับพลัง
国
และเสียง
魂を汚し、
โอ้โหเสียงอย่างเข้ม
神に忌み嫌われぬ取引を行って。
แล้วถ้าเป็นเสียงน้องนี่คือเข้มสุดๆ
その研究、
โอ้ แปรธาตุคืนชีพสินะ
別の使い道があるのか。
ไททันที่เหลืออยู่ก็คือเฮลเพเร่
創造の原理を
ものなのか。
โอ้ว้าว
それを明らかにし、
กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกมึงคืออะไร
世の
หืมยังไงอะ
そう。
วีรชนทุกท่านที่ล่วงลับคือรูปลักษณ์ของเราไททันที่ขึ้นเป็นเทพ
すでに滅びたあの英雄たちこそが。
อ่า ไอ้เคียนี่ยังอยู่อีกแล้วเนี่ย
久しぶりだな。
กูถามจริง เชียแม่งคว้างหอกส่งข้อความไปที่โอเคมา
若がオクヘイマにメッセージの書かれた槍を投げ込んだ。
โอ้ มีเพียงไม่กี่ตัวอักษรเท่านั้นโจรล่าเปลวไฟ
フレイムスティーラ、復活の兆しあり。
ฟื้นคืนชีพ
に任せると。
เขากำลังจะโต้วาทีกัน ส่วนอารักซ่ากูกำลังทำอะไรสักอย่างที่แม่งกำลังบรรลัยบรรลัยอยู่
ここからは私自ら
โอ้โห
本日
สนุกละมึง เลือกซะยุคเนรมิตใหม่ที่ไม่มีใครรู้จักเลยเลือกไปยังยุคทองอันรุ่งเรือง
誰も知らない最早期を目指すか、それとも繁栄を極めた黄金期に戻るか。
โอ้ยพวกกบในกะลาเอ้ยโลกภายนอกยังไม่รู้จักเลยอยู่เวน
お約束できる。
วีรชนสองคน กับวีรชนอีกสี่ห้าคนที่อยู่อีกฝั่งกู เอ้ยมันก็พูดดีเนาะ
なのも当然ね。
ไม่ใช่แค่กำจัดภัยพิบัติแล้วก็ยุคทองจะกลับมาคิดง่ายไปปะ
私は黄金期を支持する。
คือใช้ชีวิตสบายไม่ชอบต้องหาเรื่องใส่ตัว อืมมนุษย์นี่มันเยี่ยมจริง แต่จริงๆปะ เราจะมี ไอโอ๊กเฮมาไว้ทำไมวะ เพราะทุกภารกิจที่กูไปอ่ะ
キャストリス、
กูไม่เคยได้
一体どうなってるの？
support จากอะไรพวกนี้เลยอ่ะ กูต้องแบบ สามคนสี่คนไปสู้กันเองเท่านั้นอ่ะ จริงๆก็ก็ไม่ต้องฟังพวกแม่งก็ได้นะเอาตรงๆอ่ะ ไม่ต้องรับการสนับสนุนจากไอ้พวกเวรพวกนี้ก็ได้นะ คือ ไม่ว่าจะยุคไหนนี่คือต้องแอบถามว่ามีคนที่ชอบหรือเปล่าจริงๆใช่ไหม แคสโซไร น้องมาได้ไง เฮ้
何ですか？
だな。
พี่แกยอมสละตัวเองเพื่อหาธนาธรเลยเหรอ เชี่ยเอ้ย
それがどうしたというのです。幼い時に肉親を失い、
จะบอกว่าเจ้าไม่เหลืออะไรแล้วเหรอครับท่านท่านอาจารย์
若い頃に信仰を今更肉体を捨て。
ท่านอาจารย์จะบอกว่าท่านไม่เหลืออะไรแล้วเหรอ ทำบททำความเคารพวีรชนท่านนี้ โดยเร็ว โอ้โห
に
โอ้ไซเฟอร์เหรอ
雲石の天竜に来てください。
แค่เป็นการหลอกลวงแล้วกันสุดยอด อย่าบอกนะน้องหาวิธีในการกระทืบคนนะ <laughs> จากหนังสือที่แคสโซไลท์ให้มา เลิกย้ำดิเกมเชี่ยนี่อย่าย้ำเลยลักหนา โอ้โห ฉันเตรียมของเอาไว้ให้ด้วยเสียดายที่ฉันกับเธอทำไม่เสร็จ
気を祈ってるから、
เธอค่อยมาเอาหลังจากที่กลับมา
また
มึงจะปักธงอะไรบ่อยๆวะฮะถามจริงหมี
明日。
ไม่เจอกันพวกนี้ เสียงน้องดูไม่อยากทำเลย
それでどうやって誇りを持てというのですか。
หูน้องตกเลยทำน้องเหรอโดนกูนี่
どのようか
แล้วน้องต้องเห็นวิญญาณงี้เหรอ
安らか
ไอ้เฮียอะไรอะไรเนี่ยโอ้
も
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
うやり方は分かっていますね。
น้องไม่อยากทำเฮียอะไรแล้วน้อง สีหน้าน้องแบบกูบ่นแล้วตายอยากแล้วทำอะไรก็ทำกูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วกูบ่นอะไรตายอยากแล้ว
最後に冷たい両手が
โอ
憎い。
้ น่ารักจังเลยน้องแคสตอนเด็กน่ารักจัง นี่มันอนิเมะแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยหู
苦痛に終わりを。
มันต้องมีคนเข้าใจผิดว่าเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งแน่นอน หน้าน้องแคสตอนเด็กที่มันน่ารักจริงๆโอ้น้องเหงา น้องไม่โอ้ยเฮียแล้ว ตายไหมเนี่ย จะตายไหมเนี่ย ไม่เอานะ ไม่เอานะอย่านะ น้องก็พยายามมีความสุขของน้อง ไม่ ไม่ต้องมารู้อะไรอย่างนี้ไม่ต้องมีเสียงพากย์อะแต่ นี่บอกนะทั้งหมดที่ฝีมือน้องอะ โอ้ยายแก่คนหนึ่ง
キャス。
พี่แคสโซไรโอ้ อีเด็กนั่นเหรอ โอ้
も
โห
うみんな行ってしまっ
อ๋อที่เขาบอกว่าเอาฉากอนิเมะมาใส่ใช่ไหม
た。死の神に呼ばれるまま
ฉาก trailer ในโฮโยไม่เป็นไรครับผมยังไม่ได้ดู
向こうへね。
ผมไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลย ตอนแรกนึกว่าน้องพบเจอยายแก่อ๋อนี่เพื่อนเก่าน้องนี่หว่า
私も。
น้องอยากจับมือสักครั้ง น้องอยากจับมือสักครั้งใช่ไหม เออ ยังไม่ตายฮะต้องมี cutscene ก่อน
お姉さんの手、みんなみたいに好
เริ่มไปเลย <laughs> ไม่นะ
きなだけ抱きしめていいの。
โอ้ไม่
お姉さん。
โอ้ไม่ไม่นะ โอ้ โอ้ไม่ไม่ โอ้ โอ้มันจะร้องไห้ทุกอาไม่ได้แล้วบอก โอ้ไม่ โอ้หกไข่ก็หนักเรื่อยๆเส้นเล็ดแม่ก็เล่นหนักเรื่อยๆโอ้ โอ้โห กวางมายังไงวะ มึงมาจากไหนเนี่ย แล้วไอ้กวางนี่คืออะไรอ่ะ มองหน้าหาแม่ง
です。
อะไรอ่ะไม่มีอะไรเลย ไหนอ่ะ
あら、
เอ๊ะ
プレゼントが
อ้าวชิปหายของขวัญหาย
また
โอ้ยมันต้องมีเรื่องใช่ไหมเนี่ย
どういうことでしょう。
二人にはスティコシアのことなんて忘れてほしい。
เดี๋ยวนะ คืออยากชนะก็เลยมาขอร้องให้น้องแคสล้มเลิกแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
もちろんタダでとは言わないよ。
กูถามจริงไซเฟอร์เป็นแมวที่สมองน้อยหรือเปล่าวะเนี่ยถามจริง
賭けで勝ったお宝を二人にも分けてあ
กูจะลาโลกอยู่แล้วกูจะเอาเงินไปทำไม
その提案は却下させていただきます。
เออ คนเป็นศพกูต้องจ่ายสมบัติคนตายเหรอ
聖者のためのもの。
あ、
เออ
他の多くの。
โอ้แหวนเหรอ
ああ、そうそう。
น้องแคสให้แหวนเหรอ
明日はバルネアじゃなくてオプヘイムの門に集合ね。
โอ้ my god แต่งงานกันแล้วเหรอ
ってやつだね。
คือมึงจะเก็บกูทุกเม็ดเลยเหรอไซเฟอร์
二人の分も私が特別に立て替えとくから、
ฮะ จะเก็บกูทุกเม็ดจริงๆใช่ไหมแม่งเอ้ย
験担ぎってことで。
โอ
<laughs> 一瞬だからね。
้ โอ้ โคตรเท่ วิ่งมาส่งอย่าง The Flash อ๋อ ตอนแรกนึกว่าพามาหาน้องแคช อ๋อ ไม่ใช่เนอะ
大丈夫です。
เอ้ย น้องเมมมาด้วยเหรอ เมมจ่ายเงินแล้วเหรอ เออ เมมตัวนิดเดียวความสูงก็ไม่ถึงน่าจะขอตั๋วฟรี
私って背が小さいし、無料でもいいわよね。
<laughs> ฉันกล้าพูดนะเมม
ので最後だね。
ไว้ตีวืดไว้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  ไว้ตีวืดไว้ไว้ไว้ ไอ้เหี้ยเกี้ยงเลยสัตว์หมัดเดียวเกี้ยงเลย โอ้
お前たち。
เอ้า เอาพี่ไบดี้กูกลายเป็นร่างทองไปแล้ว <laughs> เอาพี่จะกลายเป็นนิคาดอร์คนต่อไปเหรอพี่ พี่จะกลายเป็นร่างทองแล้วพี่เอากรอกใครมาใส่วะเนี่ย
モーティス。
อ๋อ
この忌々しい冥界から抜け出す。
ไอ้เหี้ยว่ายทวนกระแสน้ำแห่งความตายเราขึ้นมา ก็เลยฟื้นชีวิตได้ โอ้โหคนประเภทไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
それ。
คนเรามันปฏิเสธความตายง่ายๆอย่างนี้ได้เลยเหรอวะ
全神経を集中させているようです。
ไม่น่าใช่ปะ
彼の。
กระรอก
器用だな。
กระรอกสีชมพู อสูรศักดิ์สิทธิ์น้องหมา
私、
แล้วทำไมกลายเป็นกระรอกอีกแล้วอ่ะ
今度はリスになっちゃったの？
โอ้ไม่ ไม่มึงจะทำกับกูอย่างนี้ ไม่ ไม่ต้องทำทำไมต้องทำกับคนเล่นอย่างนี้ ทำไม ทำไมต้องทำกับคนเล่นอย่างนี้ ทำไมต้องทำอย่างนี้
みんな
โอ้คนเยอะจัง
<laughs> 一気に賑やかに。
น้องรู้ว่าน้องจะจากไปน้องก็เลยมาดักรอไว้ที่นี่แล้วก็มาเจอกับน้องแคสอะไร มึงก็มีดมาแทงกูเลยก็ได้นะหมีจริงๆเอามีดมาแทงที่หัวใจกูเลยแล้วมึงจะเล่นกับกูอย่างเงี้ยมึงแทงกูเลย กูมีอายุพันปีทำไมวาดภาพได้หัวแตกขนาดนี้ ก็ยินดี ต้องมาเจออะไรเนี่ย น้องรู้ได้ไงว่าไซเฟอร์มาพวกกูด้วยวะ รับไม่ได้
あなたたち、おかしい話してる？
กุญแจ อะไรพูดอะไรที่มันเข้าใจยาก
予感がするのです。
เดี๋ยวก่อนร่างสีทองจะหายไปท่ามกลาง มึงให้เขาตายแล้วมึงต้องให้เขาตายอีกรอบต่อหน้ากูโอ้
トリアン様。
ก็ ก็มีมาแทงกูก็มีมากินหัวใจกูเถอะ
辺りの気配。
したと、
<laughs> น้องเปิดหนังสืออ่านเลย
キャスも巨竜の残骸の一部なのよね。
โอ้ โห แค่สไลด์คือหนึ่งของซากมังกรอ่ะ
ええ。お母様。
ท่านแม่โอ้ และนั่นก็คือหัวใจของอานักซาด้วย
紫龍の残骸。
อยู่แล้วตัดพี่อานักซาอานักซาหายไปแล้ว ทีนี้แผนการของไอตัวไอเซซิสอะไรนั้นก็หายไปเพราะอานักซาก็ต้องสูญสลายหายไป
地から天へ昇り、
ส่วนน้องแคสก็จะกลับไปหา
天より降臨せよ。
แน่นอนอยู่แล้วครับผมอาเกีย อ๋อชิบหายแล้วกูกำลังจะสลายใช่ไหม โอ้ นี่เราก็สู่บัตรบอลนะผม ดูเจอทุ่งนี้ครั้งแรกคือแบบบัตรบอลมาก
冥界の伝説。
โอ้โหอย่าย้ำอย่าย้ำอย่าย้ำ มันเจ็บ อย่าย้ำ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเรื่องวิทยาศาสตร์อย่าเล่นกับเวลาถ้าเรื่องของชีวิตก็อย่าเล่นกับความตายสิวะ
汝は凋落し、
เจ้าจะร่วงโรยผู้วายชนจะงอกเงยจากเศษซาก
亡き者は死した炎がよみがえるがごとく、
พร้อมกับไฟมอดดับที่ลุกโชนขึ้นใหม่
その残骸より芽吹くだろう。
โอ้
神託が示すように。
โห คือยังไงพวกเธอจะเกิดใหม่กันเหรอ โอ้
停滞していた命が
มังกรนั้นกลับมาโดยสมบูรณ์แล้วสินะ
再び流れ始めるでしょう。
มังกรเชี่ยอะไรดูเหมือนอีกาชิบหายหัวมันนะ ในขณะที่เรื่องทั้งหมดนี้เกิดที่ที่นี่จะเป็นไงบ้างเสียงโห่ร้องจากที่ไกลๆ
時が
อ้าววันที่สิบห้าเหรอ
じゅうごかいめの門の時は
อ่ากูเจอเวลาตายหาสินะ
この
ทุกอย่างกำลังจะจบแล้ว
聞かせてやるのだ。
ส่งเสียงพวกสุดเดินหุ่นที่เริ่มการต่อสู้คนเทียบที่เธอ
残酷な戦争を引き起こした黄金衛たちに。
อ้าวอ้าวแล้วทำไมมึงต้อง แล้วทำไมมึงต้องดูถูกคนอื่นด้วยไอ้เหี้ย อ๋อเปิดเผยความจริงไปเลย บันเทิงละชีวิต <laughs> ผู้คนแตกตื่นแน่นอน
嘘つけ！オクヘイマがこんな平和なわけないだろ！
ก็เพราะกูไปล่าเปลวไฟมาไงแหละไอ้ควายอยากจะด่าพลเมืองเมืองนี่จริงๆมันโง่เหี้ยเลย
ああ、
โอ้โห
それは黄金衛たちが立ち上がり、
ใช่ไหมเพราะพวกกู เพราะพวกกูนี่ปกป้องพวกมึงเพราะพวกกูไอ้เวน
最悪をオクヘイマの外に追いやったからだ。アグライアが
แม่งเอ้ยแค่นี้ก็คิดไม่ได้สมองไอ้สัตว์
たちの平和な暮らしを守っているんだよ。人の皮をかぶって暴言を吐く者が
Paimon ปากมึงแรงพูดแรงว่าปากมึงเจ็บที่เชี่ยเลยเนี่ย
権力と欲望に惑わされて、
โอ้นั่นปากเหรอ Paimon นั่นปากนายเหรอนะ แรงเนี่ย
どんな答え。
ผมว่ารอร่างสลายแน่เลย
グズグズしやがって、何様のつもりだ。
อ่ะพูดงี้กูให้อีกฝั่งเลย
時間がもったいねえだろ。
พูดงี้กูให้อีกฝั่งเลยไอ้เวนโอ้คนอย่างนี้ไม่น่าให้อยู่ด้วย
アナイクス。
る通りです。
คุ้มครองคงไม่ได้แล้วตอนนี้แม่งครอบงำความคิดกูไปแล้วแม่งเอ้ย
孤独な探求の道は真理の前。
หรือพี่แกร่างก็จะสลาย
先生、あなたの推測は
ฉันได้หลักฐานที่คุณต้องการ
証明されました。
เฮ้ยอ๋อมันรอนี้นี่เอง แล้วคนแม่งก็ <laughs> กูเกลียดกูเกลียดแบบนี้จัง
感謝。火を追うたびに投票します。
ฉันเลือกเดินทางไล่ล่าเปลวไฟ ชอบเสียงหัวเราะจังเลย
天秤が傾き。
เออกล้าไหมกล้าไหมกล้ากล้าเปล่า โอ้โหเฮ้ยไม่ได้เหรออ้าวคนซื่อบื้อคนนั้นล่ะนั่นแหละนั่นแหละเออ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 อะไรเหรอ
できないのですね。それでは次。何言ってるんだよ。
โอ้ไรประโยชน์ไว้ไอ้เฮีย
役に立ちませんね。
では
พวกมึงปากแซบกันชิบหายเลยไอ้ฝั่งเนี้ย
得意げになっているあなた、あなたなら
ปากแซบชี้เชี่ยเลยโอ้โห
火を追う旅が最善の。お前、
จะเด็กนี่ด่าชิบหายเลย
俺を保証で。
どれだけ人を惑わせれば気が済む。
อ้าวอยากได้หลักฐานแล้วน้อง
何を根拠に。
โอ้โถ น้องฉันไม่รู้อะไรซะแล้วพี่นี่โคตรพ่อโคตรแม่มีหลักฐานเลยน้อง
黙認し、
ช่วยเหลือฉันในการดำเนินก็ควรได้รับโทษเช่นเดียว
特進の罪を果たす手助けをした元老院も
แดกให้หมด
どうぞ。
เอียวให้หมดเลย
そんな。
失敗する必要はありません。
เออเห็นไหมเห็นไหมถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันก็ไม่มีปัญหาปะ
神を愚弄した者は必ず報いを受け、
เออผู้หลอกลวงชาวเมืองก็ต้องถูกลงโทษ
誓いを破った者は。
โอ้โหไม่มีคำว่าลดหย่อนในเหี้ยตะโกนว่าประหาร อืมกูตายอยู่แล้วไม่เป็นไรยังไงวันนี้กูต้องตาย โอ
人間界ではキャストリスという名でしたが、
้ ชื่อในโลกมนุษย์คือแกอะไร แต่ตอนนี้ชื่อครึ่งเทพ
今は
ตัวตนแห่งความตาย
死の半身であり、
ธนาทอส
タナトスの
โลกการของคนสวยจริงๆนะเนี่ยแม่จ๋าในที่สุดอะไรวะ เธอเธอเธอจะไม่กลับแล้วเหรอเธอจะไม่กลับไปแล้วเหรอแคส ไม่กลับไปแล้วน้องอยู่ต้องอยู่ที่นี่
身と同じように、私はここ
ไม่นะ
前へ進め。
อ๋อความจำกูตกใจนึกว่ามาร์มานี่แล้ว
行きなさい。
กูนึกว่ามาตาย
列車はいつも。
อ๋อนั่นภาพสุดท้ายใช่ไหมที่กูจะต้องตายใช่ไหม อ๋อมันคือภาพส่งน้องส่งวิญญาณน้องกลับขึ้นไป
やっと。
เดินหน้าต่อมึงจะให้กูเลือกทำไม อาเครอนเฮ้ย
恐れることはない。
มาได้ไงเนี่ย
その道の果てには
เอ้า มาได้ไงอะ
必ず。
สรุปก็กลับมาเหรอ
最後にもう一度、
สุดท้ายนี้
あなたのぬくもりを借りても、
ขอยืมความว่าอุ่นโอ้ ขอกอดสักครั้งโอ้กูไม่ตายใช่ไหม
願いを叶えてくれて。
โอ้โอ้ ไม่ตายแต่กูก็เศร้าอ่ะโอ้ โอ้น้องแคทไปแล้ว
炎から蘇った大英雄を。
เราเจอกันนะน้องแคส น้องคิดถึงน้องแคสจัดอ่ะ
にいる人の子たちに。
โอ้อาจารย์แกจะเกิดใหม่แล้ว อาจารย์แกจะฟักตัว โอ้โห
喜ぶといい。
ดีใจเถอะเซอร์ซ
さあし、あなたの魂
ี ข้าใช้ดวงวิญญาณของท่านหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยลงไปในโลกใบใหม่
世界に疑念の種をまきましょう。以上、
โอ้โห
これにて終了。
これにて終了。
จุดประสงค์เป็น
言葉は。
言葉はもう。
อันเสร็จสมบูรณ์ กูชอบอาจารย์ว่ะแต่ไม่ได้ชอบที่พี่เมดี้เมเดนะแต่แบบก็ชอบ
安心して。
ที่ยังกลับมาที่นี่อีกเหรอ
彼女はまだ生きているわ。
เออก็ต้องมีชีวิตแหละ เดี๋ยวนะ
思うに、
แปลว่าในเอลโฟเรียสแม่งมีเกี่ยวกับพาดอิมเมเนเตอร์ความทรงจำด้วยเหรอ
あんたの言うその過激な連中は普通の運命の後人ではなく。
โอ้ชิบหายแล้ว
もっと大胆に考えていいわ。
เพิ่งจะกวาดผ่านเอลโฟเรียสไปอ่ะแล้วมันทำไมเพิ่งจะมองหรือว่าอะไรหรือมองไปแล้ว
ホンパロスに向けられ。
検索してみたら、
ดินแดนนิรันดรดินแดนแห่งการปฏิเสธของสะสมสมกัน
永遠の地、拒絶の。
อะไรวะเนี่ย
やはり。
座標、
quest เหี้ยอะไรโคตรนานเลยสัสยังไม่จบอีกเหรอ
インプット完了。ワープ起動カウントダウン。
จะสี่ชั่วโมงแล้วนะเฮ้ย
ワープ開始。の気が短くて、
อะไรก๊าซที่มันต้องมีปัญหาเลยแน่ๆเลย
どうしてもあなたの隠してる秘密を見たいって言ったら、
แล้วประเด็นคือของไอตัวมันอะ มันเหมือนของพร้อมเพรียงมากเลยอะเนี่ยโคตรเหมือนพร้อมเพรียงเลย
この。
เสร็จแล้วใช่ไหม โอ้จบสักที ผ่าที่ปรากฏอีกอันหนึ่งคือทำลายล้าง อ๋อจะพักกันเหรอดื่มเยอะเหมือนกันก็ต้องพักผ่อนแล้วล่ะ แล้วมึงลองคิดว่าถ้าเป็นอากิระไอ้เชี่ยนี่ได้อิจฉาสัตว์ เพราะงั้นผมเลยเล่นตัวละครผู้หญิงไงครับ <laughs> ไม่รู้จะอิจฉามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว อ่าก่อนหน้านี้ออกจะพูดซะเก่งนี่นะ <laughs> นิ่งนิ่งนิ่ง อ่าไม่มีใครผ่านปากทางนั้นก็ปิดปากตรงนี้เลยแล้วกัน เอ๊ะก็รักษาความ